สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการแจ้งข่าวชาวทุ่งกับพัชรีสีแดงแดงนะคะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะในวันนี้ดิฉันก็มีข่าวจะมาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะคะประสานงานโดยท่านดอกเตอร์เพียงดินรักไทยนะคะเอ่อ เอ่อในหัวข้อ แทงข้างหลังประชาชนค่ะ คราวนั้นดิฉันก็ได้พูดออกอากาศกับท่านดอกเตอร์เพียงดินไป ครั้งก่อนแล้วนะคะว่าในการเอ่อฉ้อโกงประชาชนตามชนบทต่างๆนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็พัชรีสีแดงแดงก็รับหน้าที่เอ่อมาแจ้งข่าวให้พี่น้องเพียงคนเดียวค่ะเพราะว่าท่านดอกเตอร์เพียงดินนั้นท่านติดธุระแล้วก็มีงานเยอะมากค่ะดิฉันก็ต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าดิฉันพูดไม่เก่งความรู้ไม่มีค่ะแต่เพียงอยากเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องไม่อยากให้พี่น้องตามชนบทนั้นโดนโกงค่ะแล้วก็โดนแทงข้างหลังนะคะที่ดิฉันได้ ขึ้นหัวข้อว่าแทงข้างหลังประชาชนค่ะ นะคะดิฉันก็ได้รับข่าวมาจากพี่น้องอีกตำบลหนึ่งนะคะว่า มี นายกอบต.แล้วก็ อบต.หมู่บ้านนะคะได้ ทำ หนังสือไปทางเป็นทางการนะคะขอ ของบประมาณเข้าหมู่บ้านค่ะ แต่งบประมาณนั้น ไม่มีไปที่หมู่บ้านอาจจะมีไปค่ะแต่ อบต.นายกอบต.เนี่ยเอาไปแบ่งปันกันอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะคือได้งบประมาณมาแล้วเขาแจ้งเข้ามาแล้วว่ามีงบประมาณเข้าหมู่บ้านแต่ในที่สุด ก็ไม่มีเอ่ออะไรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีเงินตัวนั้นไปบริหารหมู่บ้านนั้นๆค่ะอันนี้ก็พี่น้องได้แจ้งมาว่าให้ทางพวกเราเนี่ยนะคะเป็นกระบอกเสียง ให้ทางพวกเขาด้วยเพราะเขาไม่รู้จะไปพูดกับใครปรึกษากับใครค่ะพอดีดิฉันก็ รู้จักพี่น้องหลายๆคนก็ได้แจ้งข่าวเข้ามาให้ทราบนะคะอันนี้ก็ขอฝากไปยังนะคะ หน่วย รับผิดชอบหน่วยงานตรงไหนที่รับผิดชอบแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนั้นได้ไปตรวจสอบด้วยนะคะพี่น้องก็ได้ร้องทุกข์มาค่ะเพราะเขาไม่รู้จะไปปรึกษาใครที่ไหนนะคะแล้วก็ อยากให้ท่านสสที่รับผิดชอบแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ยขอให้ลงไปตรวจสอบ ด้วยนะคะเพราะพี่น้องเขาเดือดร้อนค่ะสสที่ เอ่อมีน้ำใจไมตรีกับประชาชนนั้นนะคะประชาชนจะรู้ดีค่ะคนไหนรักเขาเมตตาเขาห่วงพวกเขาเชื่อได้เถิดว่าประชาชนไม่ลืมพวกเขาแน่ถ้าหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปค่ะก็ขออย่าให้พี่น้องของเราอย่าโดนแทงข้างหลังเลยค่ะทั้งปีทั้งชาติตลอดปีตลอดชาติแบบนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าพวกเราเกิดมาในผืนแผ่นดินไทยของพวกเราเนี่ย พวกเอ่อทุกคนนะคะไม่ว่าจะจะพูดผู้หลากมากดีคนใดคนไหนก็ช่าง เกลียดความทุกข์รักความสุขค่ะก็เหมือนพี่น้องรากหญ้าในชนบทนะคะเกลียดความทุกข์รักความสุขค่ะเหมือนพวกคุณค่ะแต่พวกเขาเลือกที่เกิดไม่ได้นะคะอันนี้น่าก็น่าเห็นใจเขานะคะอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยก็เลือกที่เกิดไม่ได้ค่ะแต่เราเลือกที่จะทำความดีได้นะคะ เราก็เลือกที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ไม่ต้องมาบังคับเรานะคะถ้าเราจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั้นเราไม่ต้องการให้ใครมาบังคับพวกเราค่ะพวกเรารู้ดีนะคะอันนี้ก็ขอฝากไปยังท่านสสนะคะที่รับผิดชอบแต่ละอำเภอค่ะก็กรุณาให้ความเมตตากับประชาชนด้วยนะคะ เอ่อเงินกองทุนหมู่บ้านหรือจะเป็นเงินเอ่อ เอ่องบประมาณของแต่ละอำเภอค่ะให้ตรวจสอบด้วยค่ะนะคะอันนี้ก็ขอร้องนะคะ อีกข่าวหนึ่งนะคะดิฉันก็ได้มีพี่น้องแจ้งมาเช่นกันค่ะ คือมีผู้ใหญ่บ้าน บอกกับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านว่า เรามารวมตัวกันนะคะเป็นเดือน ก็สมมุติว่าหมู่บ้านนี้มีทั้งหมดเนี่ยสามร้อยกว่าคนใช่ไหมคะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่ก็อาจจะบอกว่าเออเอาเรามารวมตัวกันนะเรามาสะสมเงินกันเนี่ยเป็นเป็นกองทุนหมู่บ้านของเราเองดีไหมเออประชาชนก็เห็นดีเห็นงามด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าประชาชนเนี่ยนะคะเขาใส่ซื่อถ้ามีผู้ใหญ่กำนันเนี่ยบอกเขาแบบเนี้ยเขาก็ทำตามนะคะเออผู้ใหญ่ก็จะมีกลอุบายบอกว่าเออเรามาตั้งกลุ่มกันเป็นเงินกองทุนหมู่บ้าน เอ่อเดือนหนึ่งก็คนละห้าสิบบาทเป็นเงินออมออมทรัพย์ของพวกเราเองนะคะถ้าเกิดว่าจะมีเอ่อใครหยิบยืมไปสามร้อยบาทก็จะเสียดอกมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ดอกมันน้อยนิดมากหรือในกอจะยืมไปห้าร้อยบาทนะคะก็จะเสียดอกน้อยนิดแต่ภายในเจ็ดสิบวันหรือห้าสิบวันก็ว่ากันไปนะคะอันนี้คือได้ข้อมูลมานะคะก็จะต้องมาส่งทั้งต้นทั้งดอกค่ะ นะคะพี่น้องคือคือผู้ใหญ่กำนันเนี่ยเขาฉลาดนะคะเขาจะแค่พูดหวานล้อมให้พี่น้องเนี่ยมารวมตัวกันเฉยๆแล้วก็มาเสียเป็นรายเดือนเนี่ยนะคะ เนี่ยเป็นคล้ายๆลักษณะกองทุนหมู่บ้านนะคะแล้วประชาชนเนี่ยก็จะหลงเชื่อแล้วก็ทำตามที่ผู้ใหญ่หรือกำนันแนะนำนะคะสมมติว่าหมู่บ้านนี้มีสามร้อยคนเนี่ยแล้วเสียเดือนหนึ่งนะคะคนละห้าสิบบาทนะพี่น้องคะคิดดูซิว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็ จะมีการบอกว่าเออพอได้พอทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยใครเดือดร้อนใครไม่สบายใครไปหาหมอก็จะให้มามากู้ตรงนี้ไปด้วยไปกู้แต่เป็นดอกที่น้อยอะค่ะแต่ว่าห้าสิบหรือหกสิบวันที่ฉันไม่แน่ใจ นะคะแล้วก็ต้องมาคืนมาคืนทั้งต้นทั้งดอกก็ปีหนึ่งก็คิดดูแล้วกันว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่พี่น้องทีนี้ ต่อมาต่อมานะคะพี่น้องก็ก็ธรรมดาเสียกันเป็นเดือนคนละห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทต่อเดือนใช่ไหมคะทีนี้พอถึงปีปุ๊บ เงินที่จะมาแบมา มาปันผลเนี่ยมันชักไม่ดีละเออ คือเงินปันผลที่ฉันหมายความว่า เอ่อตอนที่ช่วงที่พี่น้องได้เสียเงินทุกเดือนเป็นเป็นรายเดือนเดือนละห้าสิบบาทใช่ไหมคะมันเงินมันก็หลายพันเป็นหมื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมี คนหมู่บ้านเดียวกันหรือว่าคนที่ร่วมช่วยกันเสียเงินนะคะก็จะมีการหยิบยืมไปใช้จับจ่อยใช้สายอย่างอย่างอื่นจับจ่อยจับจ่ายใช้สอยไปอย่างอย่างอื่นใช่ไหมคะแต่ต้องมาคืนที่มันก็มีดอกตามมาด้วยแต่มันก็ไม่ใช่ดอกมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็จะเป็นดอกที่น้อยนิดอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะถ้าเกิดว่าเงินหมื่นนึงน่ะ นายก นายกนายขอยืมไปคนละห้าเราก็มีดอกเข้ามาเนี่ยพอถึงปีค่ะผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเรามาปันผลกันก็เหมือนเงินออมสินนี่นะคะ ออมสินเนี่ยมาปันมันก็มีดอกเข้ามาแล้วก็มีแล้วก็ได้เพิ่มดอกขึ้นมาก็มีเงินปันผลกันเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่า ผู้ใหญ่ไม่ยอมปันผลเลยค่ะผู้ใหญ่บอกว่า มันไม่มันไม่มีเงินปันผล ลูกลูกบ้านก็ตกใจอ้าวทำไมไม่มีเงินปันผลในตอนแรกผู้ใหญ่บอกว่า พวกเรามารวมตัวกันทำเป็นกองทุนหมู่บ้านคนไหนเดือดร้อนก็มากู้ไปคนละห้าคนละพันแล้วก็มีดอกเข้ามาแล้วก็ส่งทั้งต้นทั้งดอกแล้วพอถึงปีเราก็มาปันผลกันก็ดอกตรงนั้นทำไมผู้ใหญ่บอกไม่มีดอกไม่มีอะไร อย่างเงี้ยค่ะผู้ใหญ่ก็หน้าด้านหน้าด้านพูดมาได้ว่าไม่มีดอกไม่มีเงินปันผลนะคะทีนี้ชาวบ้านก็ชักเอะใจชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความค่ะ นะคะก็ไปแจ้งความกันก็เกิดเรื่องเกิดราวกันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยค่ะคือโกงแล้วก็ คือโกงหน้าด้านๆแล้วก็แทงข้างหลังพี่น้องประชาชนเนี่ย ด้านๆเลยค่ะตอนแรกก็ให้รวมตัวกันนะคะก็ดูซิมีดอกเอ่อ ขึ้นมาใครจะกู้ไปร้อยสองร้อยหรือห้าร้อยพันหนึ่งก็มีดอกเข้ามา ก็คงจะเหมือนเล่นแชร์หรือเปล่าคะดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ประสาทหรือเปล่าคะให้ลูกบ้าน เออรวมตัวกันคนละห้าสิบบาทต่อเดือนนะคะอันนี้สงสัยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ประสาทค่ะแล้วก็ไม่มีเงินปันผล ไม่มีไม่มีความเป็นธรรมให้ลูกบ้านเลยค่ะอันนี้ก็ขอตำหนิผู้ใหญ่บ้านที่ไม่ดีนะคะผู้ใหญ่บ้านที่ที่ดีก็มีถมไปที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะคะให้ความเมตตานะคะเห็นประชาชนเนี่ยเออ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 เห็นประชาชนเนี่ยเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ฉ้อโกงมีเงินมีเงินกองทุนหมู่บ้านเข้าไปก็จะเอ่อทำประโยชน์ให้แก่ตำบลนั้นๆไปอันนั้นดิฉันก็ขอชื่นใจกับพี่น้องประชาชนที่โชคดีที่มีผู้ใหญ่ในบ้านหรือกำนันที่ดีดูแลพวกเขาอันนั้นก็ดีใจด้วยนะคะ นะคะพี่น้องแต่ตำบลไหนที่มีผู้ใหญ่ใจสัตย์ ใจเลวที่เห็นประชาชนไม่ใช่คนนั้น พี่น้องก็ต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะเพื่อระบอบประชาธิปไตยของพวกเราไม่ยอมให้ผู้ใหญ่ หรือกำนัน ตัวไหนมาย่ำยีหัวใจนะคะอย่ายอมเด็ดขาดพี่น้องค่ะเราไม่อยากเป็นศัตรูกับใครเราไม่อยากจะมีปัญหากับใครแต่ทำไมบางครั้งบางคราวผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะต้องมีปัญหากับประชาชนด้วยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เล็กๆน้อยๆมากเลยนะคะอันนี้ก็ไม่ดีต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมสิคะเพราะว่าประชาชนนั้นนะต้องเป็นใหญ่แน่ๆในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนั้นถ้าเขาเอ่อเป็นทุกข์เนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันนะคะถ้าเขามีความสุขเขาก็จะรวมตัวกันทำกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้านนั้นๆอันนี้ก็น่าเห็นใจพวกเขานะคะผู้ใหญ่กำนันอย่ารังแกพวกเขาอย่าอย่าแทงข้างหลังพวกเขานะคะอย่าเห็นแก่เล็กๆน้อยๆให้เห็นเป็นให้เห็นส่วนรวมเป็นเรื่องใหญ่นะคะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ดิฉันก็ไม่ใช่คนเก่งนะคะที่จะเอ่อเอ่อเอ่อบอกกล่าวได้ทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่น้องแต่ว่าก็อยากเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องค่ะตามที่ดิฉัน มีสติปัญญาที่อยากจะชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบนะคะอันนี้ก็ขออภัยด้วยค่ะเพราะว่าก็ไม่ใช่นักข่าวเนาะแต่ว่ามีคนพี่น้องรายงานมาแบบนี้ดิฉันก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้ เล็กๆน้อยๆค่ะให้เป็นอุทาหรณ์สอนอ่าอุทาหรณ์สอนใจนะคะพี่น้องคะ แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะเรื่องโฉนดที่ดินค่ะ ก็ มีน้องบอกว่า มียายคนหนึ่งค่ะอยู่กับอยู่กับตาสองคนลูกสาวลูกชายก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะคะก็มีนายี่สิบไร่นะคะแล้วก็ มีเพื่อนบ้านเนี่ยพยายามหว่านล้อมขอยืมโฉนดที่ดินไปจำนำค่ะยายแกก็บอกว่าเดี๋ยวรอลูกก่อนรอลูกกลับมาก่อนจะปรึกษาลูก นะคะเพราะเออลูกสาวลูกชายก็ยังไม่กลับจากกรุงเทพเพราะต้องทำมาหากินใช่ไหมคะแล้วยายก็อยู่บ้านคนเดียว ทีนี้ ก็เจอคนข้างบ้านที่รู้จักกันดีนี่นะคะหว่านล้อมทุกวันเลยบอกยายผมให้ยายสามพันนะผมขอยืมโฉนดที่ดินยายไปจำนำยายต้องไปกับผมด้วยและไปเซ็นมอบอำนาจให้ผมด้วยประมาณนี้ค่ะ ยายก็อดรนทนไม่ไหวก็เลยไปก็นึกว่า เขาบอกว่าเออขอโทษค่ะเขาบอกว่าอีกสองเดือนเขาจะถ่ายให้เขารอเงินจากลูกที่อยู่เมืองนอกเขาจะไปถ่ายโฉนดที่ดินให้ยาย เขาบอกว่า ให้จะขอจำนำเนี่ยแสนห้าหมื่นยายก็ตกใจ ทำไมทำไมเยอะจังยายก็ถามเขาก็บอกว่า ไม่เยอะหรอกยายเพราะลูกเขาอยู่เมืองนอกเขามีเงินเยอะแต่ตอนเนี้ยผมต้องไปส่งค่างวดรถนะผมไม่มีเงินผมเอ่อผมเนี่ยหมุนเงินไม่ทันเขาบอกแบบนั้นนะคะอันนี้ดิฉันก็ได้รับข่าวมาแบบนี้นะคะก็ก็ขอพูดเอ่อตามที่ได้รับข้อมูลมานะคะทีนี้ ยายแกก็ ซื่อเนาะยายแกก็ไปไปด้วยแล้วแกก็เซ็นมอบอำนาจให้ผู้ชายคนนั้นไปนะคะก็จำนำที่นาไป เป็นเงินทั้งหมดแสนห้าหมื่นค่ะไปเสร็จปุ๊บ ก็เซ็นเรียบร้อยมอบอำนาจให้เขาเขาก็จำนำได้นะคะยายก็กลับมาบ้านเขาก็ให้เขาให้ยายรู้สึก สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาทเป็นเงินที่ หยิบยืมให้ยายที่สามารถเอาโฉนดที่ดินยายไปจำนองได้ตั้งแสนห้าหมื่นค่ะแต่เขาเฟี้ยงเศษเงินเล็กน้อยมาให้ยายแค่ สามพัน บาทนะคะทีนี้พอ พอสองเดือนผ่านไปแล้วเนี่ย ยายแกก็อยากได้โฉนดคืนมาแกก็ไปถาม เอ่อแกก็ไปถามเขาก็บอกว่าอีกเดือนอีกประมาณเดือนหน้านะยายให้ลูกผมส่งกันมาจากเมืองนอกก่อนผมจะไปถ่ายให้ยายนะเออยายก็ไม่ว่าโอเคยายคนใจดียายก็เฉยพอตอนหลังมาเข้าเดือนที่สี่ยายก็ไปถามอีกไปทวงถามอีกก็บอกว่า เดี๋ยวนะยายใจเย็นเงินผมมีแล้วในธนาคารแต่ยังไม่พอแสนห้าใจเย็นนะยายนะอย่างอย่างงู้นอย่างนี้ยายก็หลงเชื่อยายก็รออีกพอเข้าเดือนที่ห้าค่ะ ลูกกลับมา ยายก็เลยต้องตัดสินใจบอกลูกสาวกับลูกชายว่าแม่ได้ทำแบบนี้แบบนี้ไปแล้วนะ ลูกก็ตกใจเลยค่ะอ่าลูกตกใจเลยค่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็ต้องตกใจเป็นธรรมดา เพราะว่ายายเนี่ย นะคะให้เขายืมโฉนดที่ดินจำนองแล้วอันตรายมากเลยค่ะทีนี้ ยายกับลูกสาวก็ไปถามเขานะคะไปถามว่า เมื่อไรจะถ่ายที่นาให้แม่ล่ะ ก็น้าก็ยืมไปตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยห้าเดือนแล้วนะก็น้าน้านัดสองเดือนไม่ใช่เหรอนะคะอันนี้คือลูกยายพูด คุณผู้ฟังคะ เขาตอบอย่างไรคะกลับมา เขาบอกว่า ช่วยไม่ได้เสือกโง่เอง เป็นคำพูดที่เลวที่สุดเลวแบบไม่บอกใคร เลวแบบไม่บรรยะบรรยังเลยค่ะฟังแล้วโอ้โหแบบ ฟังแล้วจะเป็นลมค่ะ ท่านผู้ชมเอ่อท่านผู้ฟังค่ะฟังแล้วจะเป็นลมค่ะ ยายนี่ร้องไห้โฮเลยค่ะ ช่วยไม่ได้เสือกโง่เองคำคำนี้ มันไม่ใช่มนุษย์นะคะ สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานค่ะมหาที่เปรียบไม่ได้ ยายก็ล้มป่วยค่ะ ลูกสาวก็ได้ปลอบยายว่า แม่ไม่ต้องกลัวหนูจะหาเงินมาใช้ให้ได้หนูจะถ่ายนาให้แม่ให้ได้นาเราต้องยี่สิบไร่เอาไปจำนำแสนห้ามันไม่คุ้มหรอก เราเสียรู้เขาแล้วแม่ลูกสาวก็ปลอบใจแม่เออยายก็ค่อยยังชั่วขึ้นมานะคะอันนี้นะคะพัชรีสีแดงแดงก็ขอฝากเป็น คติเตือนใจหรือเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับพี่น้องประชาชนนะคะทุกที่เลยบอกพ่อแก่แม่แก่อยู่ที่บ้านนะคะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเรื่องโฉนดที่ดินนี้สำคัญมากอย่าให้ใครยืมไป อย่าเห็นแก่เงิน เล็กๆน้อยๆพันสองพันบาทที่เขาหยิบ หยิบยื่นให้เนี่ยอันตรายมากเลยนะคะถ้าเขาไม่ถ่ายให้เราแล้วเนี่ย ก็จะตกสภาพเหมือนยายคนนี้ล่ะค่ะ นะคะจะตกสภาพแบบนี้แน่นอนเพราะว่าเงินไม่ใช่น้อยๆเนี่ย ดิฉันไม่เชื่อหรอกค่ะว่าจะมีคนดีมีน้ำใจและซื่อสัตย์กับคำพูดจะมาถ่ายให้เนี่ยแสนห้าแสนหกพร้อมดอกเนี่ยค่ะดอกมันแพงมาก ตามเจ้าพ่อเจ้าแม่มาเฟียที่ปล่อยเงินกู้เนี่ยค่ะแล้วคนบ้านนอกคอกนาก็ชอบเอาโฉนดที่ดินไปจำนำแบบเนี้ยเผลอๆจำนำหมื่นหนึ่งดอกเป็นสองหมื่นเป็นหมื่นห้าแล้วก็ไปเซ็นมอบหน้าให้เขานี่เขาหยุดได้นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ต้องก็ต้องขอเตือนนะคะขอเตือนค่ะแล้วก็ขอบอกผ่านไปยัง ท่านสสนะคะเวลาไปหาเสียงตามชนบทนะคะตามบ้านนอกอ่ะ กรุณานะคะอธิบายเรื่องกฎหมาย เรื่องอะไรก็ได้ที่จะเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะสสทุกท่านนะคะขอร้อง นะคะเวลาไปหาเสียงเลือกตั้งน่ะ กรุณา อธิบายเรื่องกฎหมายข้อมูลต่างๆที่จะ ชาวบ้านจะไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของ นายกอบต. หรือคนใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่บ้านใจสัตว์ใจซามที่ช่อฉนประชาชนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วดิฉันก็จะขอพูดถึงคราวนั้นที่ดิฉันได้เคยพูดกับท่านดอกเตอร์เพ็ญดินไปแล้วว่า ที่หมู่บ้านเนี้ยค่ะที่มีการฉ้อโกงประชาชนให้ประชาชนเปิดบัญชีแล้วก็จะใช้เงินผ่านบัญชีประชาชนเข้ามาเนี่ยค่ะเป็นเงินฟอกเนี่ยดิฉันก็ไม่ทราบได้นะคะ ก็ได้สอบถามไปแล้วก็มีข้อมูลบางข้อมูลว่าบางคนลูกบ้านก็รู้เห็นเป็นใจกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะคือผู้ใหญ่ ขอเงินผ่าน บัญชีของคนคนนั้นแต่ได้เงินได้ให้เงินใช้ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคนคนนั้นก็เงียบกริบเลย คนคนคนนั้นเห็นแก่ตัวมาก ไม่ยอมเปิดเผยให้พี่น้องที่ไม่รู้อีหนูอีเหน่เป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวรู้ตัวเลยค่ะไม่รู้จริงๆ ทีนี้ พอมีการร้องฟ้องเกิดขึ้นก็พากันติเตือนคนคนนี้มันใช้ไม่ได้ค่ะ คุณคนเดียวอ่ะคุณรู้เห็นกับผู้ใหญ่บ้านเพียงผู้ใหญ่บ้านมันโยนเศษเงินให้คุณก็เอาไปแต่คุณไม่นึกถึงพี่น้องร้อยกว่าคนเจ็บปวดเป็นเงินผ่านบัญชีมาเนี่ยเขาเจ็บปวดนะคะอันนี้ก็ขอตินะคะว่า ขอติเตือนเลยนะคุณเป็นคนที่เลวที่สุด ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่เศษเงินเล็กๆน้อยๆที่เขาหยิบยื่นให้คุณนะคะสักวันหนึ่งคุณจะโดนกรรมตามสนองแน่นอนนะคะคุณปิดพวกเขาทำไมถ้าคุณรู้เนี่ยคุณกระซิบบอกพวกเขาจะได้หาทางแก้ไขจะได้ไม่ต้องมีการร้องฟ้องกันเกิดขึ้นให้มันเสียเวลาเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งทองนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็ ไม่ดีเลยค่ะอย่างไม่ดีแน่นอนนะคะ แล้วดิฉันอยากจะฝากบอกอีกนะคะว่ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ผู้กำนันเนี่ยเป็นคน ดูแลงบประมาณหมู่บ้านเหมือนกันค่ะก็ได้ฉ้อโกงประชาชนเหมือนกับที่ฉันเล่ามาเมื่อกี้นี้นะคะเหมือนกันเดียแต่ประชาชนไม่กล้าออกมาพูดอะไรเลยดิฉันไม่ทราบว่าประชาชนกลัวอะไรหรือมีใครหนุนหลังมีเจ้าพ่อเจ้าแม่อยู่เบื้องหลังกำนันคนนี้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ขอฝากผ่านไปยังเออสสนะคะท่านสสนะคะช่วยไปตรวจสอบด้วยลองไปสืบหาดูนะคะว่าพัชรีสีแดงแดงพูดเนี่ย จะมีจริงไหมนะคะให้ไปลองดู อันนี้เพราะว่าได้รับได้รับรายงานมาจากพี่น้องของเราค่ะ แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะคะ ไม่เหมือนกันนะการฉ้อฉลประชาชนเนี่ยค่ะก็ขอฝาก ทางรัฐบาลด้วยนะคะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ก็ขอให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเท่าเลิศค่ะนะคะอย่าปล่อยพวกเขาอยู่ตามลำพัง นะคะเพราะพวกเรานี่เสียเปรียบมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็เท่าไหร่แล้วค่ะอันนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะวันนี้พัชรีสีแดงแดงก็มีข่าวมาแจ้งให้พี่น้องรับทราบแค่นี้นะคะในวันนี้ก็ ถ้าโอกาสหน้าถ้ามีข่าวคืบหน้าอย่างไรแล้วก็ ดิฉันก็จะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องรับทราบอีกครั้งนะคะก็วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ